อันนี้ก็เป็นการเฮ็ดยาหูนะครับ แล้วก็ฉีดยาบำรุงแล้วก็ยาถ่ายนะครับ ครับมาดูอุปกรณ์ การทำยาครับ อันนี้ครับก็เป็น ปืนนะครับ ปืน ยิงหูฝังยาหูนะครับ อันนี้ก็เป็นฮอร์โมน อ่านเอานะครับ ยี่ห้อหยังกะพี่น้องก็เบิ่งเอา แล้วก็มีแอลกอฮอล์ครับไว้ล้าง ปลายเข็มนะครับ
ล้างความนี้
แล้วก็ยาบำรุงนะครับ ก็เป็นตัวนี้นะครับกะเบิ่งเอานะครับ ยาบำรุง
บ่เอาเนี่ย
เล็บกะสิสกปรกเนี่ยครับหากระไถนามา
โคนโผล่มันมา
นะครับอ่ะ ใส่2ตัวคาโตซันกับ AD นะครับ แล้วยาถ่ายก็เป็นตัวนี้นะครับ
โตะมา
ยาถ่าย
ล็อกในตู้ของมัน
ก็ใส่เข็ม เบอร์18นะครับ
ล็อกในตู้ของมันเลย
ยาบำรุง ยาถ่ายนะครับ สำหรับยาถ่ายนะครับ50กิโลต่อ1ซีซีครับ
คู่หูว่ะ
กับประมาณ400กิโลนะครับก็ใส่เข้าไป8ซีซีนะครับ อันนี้ก็โคตาซานคาโตซานนะครับ10ซีซีแล้วก็ AD น้ำยาสีเหลืองครับ10ซีซีนะครับ ครับก็ไปเบิ่งกันเลยครับ อันนี้ก็เป็นการเฮ็ดยาหูนะครับ แล้วก็ฉีดยาบำรุงแล้วก็ยาถ่ายนะครับ
เนี่ยของมัน
โอ้อัน เบิ่งคอกเพิ่นครับสร้างได้ออกแบบเนาะ
นี่แหละสร้างนี่แหละ
สร้างนี่แล้วเนาะโอ้คือได้การเนี่ยเบิ่งครับการออกแบบคอกเวลาเฮ็ดยาจะได้บ่ยุ่งบ่ยากนะครับ มีที่ล็อกครับล็อกคอ ออกแบบมามาตรฐานขนาด ล็อกแก๊ปครับง่วงกัดสิบ่ได้เจ็บกระตนกระโตนะครับ
เข้าไว้
สิบ่ได้เจ็บกระตนกระโตเวลาเฮ็ดยานะครับ ล็อกคอเพิ่นเลย
ตีบง่วง
ทางใด
รถ รถรถ
ยาบำรุงครับ10ซีซี
ตู้ชา
คาโตซาน10ซีซี
ให้มันรถเลยดี วิตามิน คนละฝั่งก่อน
AD
ดีดีเออนิ่งแล้วบัน เออสีได้เน้นๆมันนี่สวย
มีเคล็ดลับมาฝากนะครับ ยาถ่ายเอาไว้ที่หลังครับ เพราะว่ามันจะเกิดอาการเจ็บปวดครับนะเอายิงหูก่อน
นำหลองก่อน ยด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 ทำยด
เต็มแม็กนะครับ เต็มหู
เอ้ย
เป็นก้อนเป็นก้อน
สุดยอด
ตามด้วย
ถ่ายพยาธิ
ยาถ่ายพยาธิ50 กิโลกรัมต่อ1ซีซีนะครับ ตัวนี้ประมาณ 400 ใส่ไป8ซีซีนะครับ ผิวหนังครับผิวหนัง
โอ้หนังหนางัวตัวนี้
หนังหนา เดินยาเข้าไป
สุดยอดครับตัวนี้เจ็บขนาด
เบิ่งครับ มันสิดีดเดี๋ยวบัดนี้
โอ้หนักดีงัวตัวนี้
ตัวที่สองครับ ซาโลลี่ครับตัวนี้
เอาตัวสั่นๆไม่ได้
ชาโลลี่
รอครับ ตัวไตเขาอีก ตัวไตตัวไต โทษนะ จำเลยบ่
ระหว่างรอกันเบิ่งบรรยากาศนะครับในฟาร์มต่อ กินอิ่มแล้วก็นอน อิ่มแล้วก็นอนครับ พวกนี้ก็ยังบ่เฮ็ดยาครับคอกนี้ กำลังรวมประมาณ15ตัวแล้ว เอ้า นี่นะครับเหตุผลที่ต้องเฮ็ดยา อันนี้แหละ แล่นโคมกันขาหักขาขอด เฮ็ดยาแล้วก็สิเชื่องครับเชื่องซึมแบบนี้แหละ นอนเชื่องซึมเลย <laughs> กินอย่างเดียว นอนซึมอยู่ครับ
เป้า
เบิ่งครับสิครบ4 เดือนแล้วเบิ่งดากเบิ่งดาก ปาด ดากเป็นดากนะครับ ชาโลเล่โอ้มันขี้ดื้ออะไรเขาจนหล่อน ทายาเหลี่ยให้ผม เจ้าของ เพิ่น จึ๊บโอ้เชื่องขนาด เดินยา
กล้ามเนื้อต้องปักตรงๆเด้อกล้ามเนื้อนี่ เฉลี่ยงถ้าเป็นเข็มยาวนะฉีดยานั่นนะ
นะครับ บำรุงยาบำรุงเข้าไปอีก
ยศ
อย่าเตียงอย่าเตียงอย่าเตียง
ยามันบ่แน่นเฮาปานนั้น
บ่ได้เป็นการทารุณสัตว์นะครับเป็นการให้ยาบำรุง ในคลิปติดเหลืองติดแดงอีก ขั้นตอนต่อไปก็คือเก่าครับ ฝังหู
จับเชือกหน่อยพี่ จอน เสือกเดี๋ยวนะเสือก
ใจเย็นใจเย็น โอ้แมงวันก็หลาย
เดี๋ยวเวลาเอาให้จากแม็กเลยนะ
ยอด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 
เอาของขวางเลย เอาเหรียญขึ้นเหรียญลง
เรียบร้อยนะครับ
ฝังมุกนี่เอาบ่ฝังนี่หูนี่เอาฝังมุกนี่ <laughs> เอาเหรียญขึ้นเหรียญลง อุ้ย
มันบ่เข้าบ่เลย
ยังลุกเนาะ
เบิดแล้ว
เอาก็มาส่งเบิ่งคืออาวุธปืนเกียงไอ้แข้ง
เก่งเสียงอาวุธร้ายแรง ยิงบ่ตายแต่แทงตายครับ อย่าทายไปเนี่ย ชึบผิวหนัง
เปิดหนัง
เจ็บปวดครับตัวนี้ เลียนจืดหอดก้นพุ่นละ เรียบร้อยตัวนี้นะครับ
เดี๋ยว เดินก่อน
ตัวที่8แล้วครับ สุดท้ายเบิดกับพี่น้องก็คือสิบนังเบิ่งเบิดจนจบนะครับก็เลย อันเอา โอ้โหหิมนวลครับตัวนี้ บ่มีตีง
เดินยาได้สบายไปนี่
บักหัวนม คือหัวนมครับ
นี่หน้าด่างครับตัวนี้
อันพันยังก็
ยศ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 
โอ้พันยังก็ ฮะ
ตัวนี้บามันครับมันติดกระทบหน่อย
ว่า
ซีมันทอนแม่มัน
ซีเมนต์
ลูกซีมันทอน
ๆแม่มันซีบินทอน หน้าด่าง
หน้าด่าง
แต่แม่นข้อบัวลายนี่อย่าซื้อนะครับ
ไปเลย
ญาติเมียเล่นสู
ยศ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 
นะครับข้อดีของการมีที่ล็อกคอนะครับ
เบาเบา
นี่แหละ บ่ได้เจ็บมือครับ
เบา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 สวย
เอาไปดึงเบิดนี่นะกินข้าวบ่ได้ครับปั้นกินข้าวบ่ได้เจ็บมือมือแดงเบิดเพื่อจะดึงแล้วแต่ละตัวนี่โอ้
ตัวละ500ทั่วไทยเด้อ บริการ
เพิ่นว่าตัวละ500ทั่วไทยบริการ
ยา3 เข็มฟังหูอีก
โอ้ยเบิดเท่านั้น คุ้มค่าคุณค่าที่คุณคู่ควร
ตกเลยครับ จับเข้าให้ค่อยหน่อยพี่มัน ต้องเป็นจังหวะ นำลงสะก่อนเลย
นำร่อง ซีเมนทอน อย่าตีง
เออ เข้าหมูแล้วเด้อบาดนี่
ตรงหน้าระวัง
โอ้หนังมันดีดีงัวตัวนี้ครับ
ยิงได้ ยิงเอา เต็มหู
ยศ
เอา
ฮัน
โคมกันลมนะครับทั้งคุณ ยาเริ่ม อยากเบิดฤทธิ์แล้วบ่ หลายเดือนแล้ว อ่ะตามเลยยาไทยครับ ตัวนี้ครับมันสิซีดซาด เข็มสุดท้ายตามเคยซีดก้อนมาเลยครับมันสิงวสิดิน
เย็บ
ดิน ดีดเบิ่งเอาครับเบิ่งเอา ดินบ่
เบิ่งเอานิดของมัน มันแห้งกว่านั้น
บ้าไปบริเวณจับซื่อ
มันจะทรมาน
ตัวที่10แล้วนะครับยิงหู
สองเก๋กูว่าแล้ว
นำลองซะก่อนนำลองซะก่อน
โอ้ โหเบิดบานเลย
เหลือจังเม็ด
สาม
เข้า7
โอ้
หลายอยู่ตัว
หลาย โอ้เขาใส่กันเฮ็ดเนาะจื้อไปแล้วตัวนี้
บักข่าวดิ
เอ้า
โอ
ตัวนี้ใส่แล้ว
้ฉีดแล้วอย่ามาลงเรือดิ
เล่นมุกเล่นมุก
เล่นมุก <laughs> โอ้ย อย่าถ่ายครับ
เขาเริ่มหนัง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 
เรียบร้อยนะครับตัวนี้ ตัวที่10เรียบร้อยแล้ว
เริ่มหนังเริ่มหนัง
ครับกลับมาถึงตัวสุดท้ายแล้ว
ถ่ายให้มันทัว13
ตัวสุดท้ายแล้วตัวที่13นะครับ
ทีมงาน
ครับ โอ้นิ่งขนาด เดินยาเรียบร้อยนะ
นี่แหละเขาว่าหมอทหารสมัย
หมอทหาร
นั้น ถือระเบิดมือกุด หมอทหาร โอ้มันเกือบไปเลย
ดีนะมันบดินนะ ตัวสุดท้ายแล้วนะครับ เช็ดยาฮอร์โมน ใจเย็นๆใจเย็นๆจะจริง นำร่องแล้ว ยิงได้ ยิง
ขัดลำกองว่ะ ขัดลำกองขัดลำกอง เสียงดังฟังชัดเด้
ใส่ เป็นเม็ด
ดูหลักฐาน โอเค
อ่ะยาทาพยัด
โอ้โทษลืม ฉีดเข้าไปโอ้มันหนีบคอมันเลย
ฉีดไหล ยาถ่ายนะครับ
เข้าชั้นผิวหนังครับ
ผิวหนัง เดินยาเข้าไป เรียบร้อยนะครับ
บ่ได้ถอยหลังก็บ่ได้นะแบบนี้
วันนี้ก็จะทำการ ปล่อยนะครับปล่อยรวมกัน นะครับ หลังจากปล่อยนะครับ วันแรกครับวันแรกก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ นี่นะครับเบิ่งคือมันง่ายครับ เบิ่งคือมันง่ายเลยครับพี่น้องเลี้ยงงัว มันบ่ง่ายเลยครับ คอกละแตกครับ โค้มกันเลยนะครับเบิดมือสองมือพุ่นละ เบิ่งเอาครับโค้มกันโค้มหน้าโค้มหลัง
เอ้ยเบิ่งเรื่องกัน
เบิดมือนะครับเอาเบิ่งเอาครับเอา
ถือขว้านมาใส่กันหมุนปุย
พอกันใหม่เป็นอันนี้นะครับ เหตุผลที่ต้องเฮ็ดยาฮอร์โมนให้มันเสื่องซึมกันนั่นนี่แหละครับต้องฟังยาหูมันก็ ถ้าบ่ฟังนี่เบิ่งเอาครับ บ่ได้กินหยังแล้วครับจอยเบิด